I pray to God, my heart, soul, and body, every single day of my life with every breath. I solemnly promise to try to live my life for you, oh Allah. You did revive my soul and shone your light into my heart. So please you.
สนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงอย่างมีพลังโดย สอบต.สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี ออกซ์แฟม และสหภาพยุโรป
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรอมฎอนไนท์ช่วงเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ชุมชนธีรยาตำบลตาแกะอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีค่ะ เรายังอยู่กับน้องดวงสุดาสร้างอำไพค่ะ วันนี้นะคะน้องดวงพาดิฉันมารู้จักกับชุมชนที่เธอเกิดและเติบโตมาค่ะ แม้หลายปีที่ผ่านมาน้องดวงสุดาและครอบครัวได้ย้ายไปอยู่ในเมืองปัตตานีแล้วเพื่อความปลอดภัย แต่เธอก็ยังคงกลับมาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนเป็นประจำค่ะ มาร่วมกิจกรรมมาเยี่ยมเพื่อนในชุมชนนะคะ วันนี้นะคะน้องดวงสุดาจะพาดิฉันไปรู้จักและพูดคุยกับคนในชุมชนของเธอ เพื่อชี้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชาวไทยพุทธและมุสลิมในพื้นที่นี้ค่ะ วันนี้น้องดวงสุดาจะพาพี่ไปไหนบ้างคะ
วันนี้จะพาไปเจอเยาะค่ะ เพื่อนที่โตมาด้วยกันในชุมชนนี้นะคะ แล้วก็กะมีแยเป็นผู้หญิงที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในชายแดนใต้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไปกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านกะมีแยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะพามาเจอเยาะนะคะ ที่เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัย เด็กๆนะคะ คืออยู่กันมาตั้งแต่สมัยเด็กจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วก็กะมีแยเนี่ยก็จะเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ค่ะ
ค่ะ ก็น้องยอก็รู้จักน้องดวงตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ
ค่ะ 30 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
เราเรียนประถมมาด้วยกันค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วชาวไทยพุทธและมุสลิมในพื้นที่นี้มีกี่ครอบครัวคะ
18 หลังคาเรือนค่ะ ปัจจุบันมีอยู่ก่อนเหตุการณ์นั้นมี 18 หลังคาเรือน ปัจจุบันมีอยู่ 10 หลังคาเรือนค่ะ ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองสัก 8 หลังคาเรือนค่ะ
ก็คือมุสลิมจะเยอะกว่าไทยพุทธนะคะ แล้วตอนที่น้องดวงย้ายไปอยู่ในเมืองเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะเพราะว่าผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ รู้สึกเสียใจถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้เขาอยู่ในเมืองค่ะ อยากให้เขากลับมาอยู่ที่บ้านเราค่ะ เพราะว่ายังไงบ้านเราก็สุขใจกว่าค่ะ <chuckles>
แล้วเคยชวนเขาไหมคะเนี่ย
เคยชวนแต่เขาไม่อยากมาเพราะว่าเขาติดงานอยู่ในเมืองค่ะ
คือการที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันก็คือการเดินทางมันจะสะดวกกว่ากับการที่แล้วก็ลดความเสี่ยงจากอันตรายจากเหตุการณ์ได้ด้วยค่ะ
แล้วมาที่กะมีแยค่ะทราบมาว่าเป็นเพื่อนกับหมอโนมาตั้งแต่ตอนนู้นนะคะจนถึงปัจจุบันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่ว่าหมอโนที่เป็นย่าของดวงอะค่ะย้ายออกไปอยู่ในเมือง
Rasa kesik ingat dia lah. Dia kelik tu dia mari semua rumah. Boleh nak dia kelik mari duduk rumah lah, yang nak kelik duduk tahu, duduk ajak kau pergi tu. Ajak mo. Dia kelik duduk rumah ha. Nak kelik geno ya ta ya cucu ya duduk dek nu laka dah cicit-cicit ya tu eh. Ha.
ค่ะแปลว่ากามีแยก็ยังไปเยี่ยมหมอโนที่ในเมืองนะคะ ใครพาไปคะ
Ni pi duang kok gi. Kalau itu nak pergi diri tak tahu. Pak ya duduk eh. <laughs>
ก็ถ้าเกิดว่าดวงกลับมา
Ya wak gi ha.
ในพื้นที่เนี่ย
Ha.
ก็จะมาเยี่ยมกับมีแยแล้วก็ถ้าเกิดว่ากับมีแยมีธุระอะไรในเมืองเนี่ยเราก็จะออกไปด้วยกัน
ก็คือว่าความสัมพันธ์เมื่อก่อนเป็นยังไงวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า ตอน
Hmm.
สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ย่ายังอยู่ที่นี่ทุกคนยังอยู่ที่เนี่ย
ค่ะ
คือเราก็ทำมาค้าขายด้วยกันด้วยฐานของทรัพยากรที่นี่มันมีเยอะ
Hmm. Hmm. Hmm.
เราก็เลย
ค่ะ
ใช้ทรัพยากรที่เนี่ยเป็นสินค้าเพื่อจะไปขายในเมืองอะไรอย่างเงี้ยย่าก็เป็น แม่ค้าคนกลางที่จะมารับ
อืม
สินค้าจากในชุมชนนี้ออกไปขายให้อีกทีกามีแยเนี่ยก็จะเป็นคนหา
Hmm.
สินค้าที่ว่านี้มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีน้ำยางยางนาค่ะแล้วก็พวก
ค่ะ
Hmm. Hmm.
พืชผักในป่าอะไรเงี้ยค่ะจะพาไปขายในเมืองให้อะไรเงี้ย
ค่ะอยากให้น้องยอช่วยเล่าถึงกิจกรรมหรือว่าความสัมพันธ์หรือว่างานอะไรที่เราเคยทำร่วมกันนะคะระหว่างพุทธกับมุสลิมในอดีตที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะในอดีตที่ผ่านมาไทยพุทธกับมุสลิมเนี่ยมักจะทำนาด้วยกันค่ะเราจะมีการลงแขกด้วยกันค่ะ วันนี้ไปทำบ้านกะมีเยพรุ่งนี้ไปทำบ้านโมโนแล้วก็จะสลับกันไปมาค่ะ
แล้วช่วงหลังมานี้นะคะ 2-3 ปีมานี้สถานการณ์ดีขึ้นไหมคะน้องยอ
ดีขึ้นแล้วค่ะ บางบ้านที่ย้ายเข้าไปย้ายออกไปก็ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน ค่ะเริ่มทยอยกลับมาอยู่ที่บ้านแนวโน้มนะคิดว่า ชาวบ้านที่เป็นไทยพุทธนะน่าจะกลับมาอยู่ที่บ้านค่ะ
คุณผู้ชมคะท่ามกลางสถานการณ์ความรุนแรงที่ยังเกิดขึ้นปีนี้เป็นปีที่ 9 แล้วนะคะ ความรักความเข้าใจและความเอื้ออาทรที่คนในชุมชนมีให้แก่กันเป็นสิ่งสำคัญค่ะและชุมชนแห่งนี้ก็มีสิ่งเหล่านี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการ รอมฎอนไนท์ ช่วงเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์
Oh Allah, I'm forever grateful to you. Whatever I say.